ชีวประวัติคติธรรมและปฏิปทา พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมธโรเสนอ ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด เรื่องพลังจิตพลังแห่งเมตตา ท่านพ่อลีธรรมธโรได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ถ้าเราปรารถนาจะได้ความสุขอันเป็นยอดของมหาสมบัติทั้งปวง ก็ต้องกระทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศล คือทานศีลและภาวนาให้พร้อมบริบูรณ์ เราจะต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นวัตถุภายในและภายนอกที่เป็นของของเราออกถวายบูชาพระพุทธเจ้าให้หมดสิ้นแม้แต่ชีวิตร่างกายของตัวเอง ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลี ได้เขียนต่อไปอีกว่า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านพ่อลีได้ธุดงค์ไปที่บ้านหนองบัวในเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นการโปรดญาติโยมให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ในระหว่างที่องค์ท่านพำนักอยู่ ในเขตจังหวัดจันทบุรีนี้ เมื่อมีโอกาสท่านก็ได้ออกไปเที่ยวธุดงค์ ในจังหวัดต่างๆใกล้เคียงด้วย โดยเดินทางไปจังหวัดตราด พักอยู่ที่ป่าช้าข้างวัดลำดวน มีญาติโยมชาวตราดสนใจมาฟังเทศนาของท่านประมาณสองร้อยคน มีญาติโยมติดตามไปด้วยประมาณสิบคน คืนหนึ่ง ในขณะที่องค์ท่านกำลังแสดงธรรมเทศนาอยู่ มีคนร้ายขว้างก้อนอิฐก้อนโตๆเข้ามาในกลุ่มคน ทำให้ญาติโยมตกใจนึกว่าเขาปาระเบิด เพราะอยู่ในภาวะสงครามอินโดจีน และได้รับบาดเจ็บกันบ้างเล็กน้อย บางคนลุกฮือขึ้นจะวิ่งติดตามคนร้าย ท่านพ่อได้ปรามห้ามเอาไว้ว่า โยมอย่ายุ่งอย่าตาม ถ้าเขาเป็นคนดีควรตาม ถ้าเป็นคนร้ายอย่าตาม ตามอาตมาดีกว่า อาตมาไม่กลัวอะไรเลย อย่าว่าแต่ก้อนอิฐ ต่อให้เอาปืนมายิงอกอาตมา อาตมาก็ไม่กลัว ยิงป่าก็ออกก้น ไม่ต้องกลัวคน พวกญาติโยมได้ฟังเช่นนั้น ก็พากันนิ่งเงียบหมด จากนั้น ท่านจึงได้แสดงหัวข้อธรรม มีใจความโดยย่อว่า การไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลก เมื่อพักอยู่ที่จังหวัดตราดเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ท่านพ่อ จึงเดินทางต่อไปทางอำเภอแหลมงอบเพื่อเข้าไปเยี่ยมภริยาในอำเภอแหลมงอบและพักอยู่ที่แหลมงอบสองวัน จากนั้นท่านก็พาคณะผู้ติดตามอันประกอบด้วยพระเณรและญาติโยมลงเรือออกทะเล ข้ามไปในป่าลึกที่เงียบสงัดบนเกาะช้าง พักอบรมชาวบ้านบนเกาะนานพอสมควร จึงได้ลงเรือกลับมาแหลมงอบแล้วพักอยู่ที่ตำบลหนึ่งทางทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอแหลมงอบ ซึ่งมีต้นทรายใหญ่มีกิ่งงอกย้อยงดงาม สงบเงียบดี มีญาติโยมติดตามมาด้วยประมาณยี่สิบคนต่างแยกย้ายกันจัดที่พักของตนของตนรอบๆบริเวณต้นไทรนั้นจากนั้นก็พักผ่อนกันส่วนทางท่านพ่อ กำลังนั่งทำสมาธิเพื่อพักเหนื่อยอยู่ได้ครู่หนึ่งก็ต้องเลิก เพราะหนวกหูพวกโยมที่ก่อไฟบ้างพูดคุยกันบ้างหักฟืนเสียงดังบ้างท่านจึงลุกขึ้นจากการนั่งสมาธิเปิดกลดออกไปร้องถามว่าคุยเรื่องอะไรกัน ท่านพ่อพูดได้ไม่กี่คำ ก็ได้เห็นยุงทะเลกลุ่มใหญ่บินรวมกลุ่มมืดดำเหมือนก้อนเมฆมาทางต้นไทรใหญ่ก็นึกใจว่าเรามีเมตตาไม่เคยคิดฆ่าสัตว์เลยตั้งแต่บวชมาเห็นทีจะต้องรวมพลังเมตตาต่อสู้กับยุงทะเลกลุ่มนี้ เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วท่านก็รีบตลบมุ้งกลดขึ้น ร้องสั่งญาติโยมและพระเณรทุกคนว่า ให้ทุกคนดับไฟเดี๋ยวนี้จุดธูปตลบมุ้งขึ้นแล้วนั่งสมาธิรวมกันทุกคนอาตมา จะภาวนาแผ่เมตตาต่อสู้กับยุง บรรดาสานุศิษย์เมื่อได้ยินได้ฟังเช่นนั้นก็พากันปฏิบัติตามทุกคนจากนั้นท่านได้แผ่เมตตาอยู่ประมาณห้านาที กลุ่มยุงฝูงใหญ่นั้นก็ค่อยกระจายจางหายไปเกือบหมด ไม่ปรากฏว่ากลุ่มยุงมหาศาลนั้นได้ตอมผู้ใดหรือกัดใครแม้แต่ตัวเดียว องค์ท่านได้พักอยู่ที่ร่มไทรใหญ่ใบดกหนา ปฏิบัติธรรมเกษมสำราญนานพอสมควร แล้วท่าน ก็นำคณะออกเดินทางผ่านตำบลคลองใหญ่ ข้ามเขาอีโต้มายังแหลมยางที่นั่นท่านได้พบกับลูกศิษย์คนหนึ่งเขาเอาเรือมาขนคันไถและนิมนต์ให้ขึ้นเรือของเขาชื่อกุมารทองมาส่งที่ท่าเรือแหลมสิงห์ใกล้จังหวัดจันทบุรีจากนั้นจึงกลับมาพักอยู่จำพรรษาที่วัดป่าคลองกุ้งอีกครั้งหนึ่ง เมื่อชาวจันทบุรีทราบข่าวว่าท่านกลับมาเช่นนั้นก็พากันปลื้มปิติยินดีเป็นนักเป็นหนา